สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Litar Story Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลิตาก็จะพามาพบกับต้นเบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ ซึ่งตัวเบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ ก็จะอยู่ในสกุลฟิโลเดนดรอนค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะลิตาได้มาในราคา หกร้อย บาทนะคะ รวมค่าส่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นที่ได้มาเนี่ยก็อยู่ในช่วงเดือนมกราปี หกห้า นะคะ แล้วก็ฟอร์มที่ได้มาก็จะมี สี่ ใบค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ น้องก็มีใบเพิ่มขึ้นมาอีกหลายใบเลยค่ะ สำหรับเจ้าตัวเบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ ในช่วงที่กระแสไม้ด่างมาแรงเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาของน้องนะคะ ก็อยู่ในราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะคะ แต่ในช่วงที่น้องมีกระแสแรงๆเนี่ย ราคาเนี่ยอยู่ที่พันอัพนะคะ ซึ่งราคาตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ ก็ลิตาได้มาจากใน Instagram นะคะ ก็มีหลากหลายร้านนะคะ ก็เอามาขายกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะคะ แล้วแต่ฟอร์ม ตอนนั้นที่ลิตาได้มาเนี่ย ก็คือจะเป็นฟอร์มสี่ใบค่ะ ก็มาพร้อมกับกระถางแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็มีการแทงยอดออกมานะคะ จากที่ลิตาดูนะคะ น้องจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าหลอดนะคะ เหมือน เหมือนจะมีข้อตาอยู่ประมาณสักสี่ข้อตานะคะ ตอนนี้ที่เวลาน้องแทงหลอดออกมา ก็จะเป็นช่วงที่แทงออกมาพร้อมกันสี่หลอดเลย สำหรับลิตานะคะ หกร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ ถูกนะคะ แล้วก็ถูกใจลิตาด้วยนะคะ จริงๆก็คือเป็นไม้ที่เราชอบมากๆ แต่ในช่วงที่น้องมีกระแสเนี่ย เราก็เก็บไม่ไหวนะคะ ก็ เป็นต้นที่รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในตัวนะคะ ก็คือมีทั้งสีเขียวแล้วก็อมเหลืองนะคะ ใน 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 ในใบเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบเจ้าตัวเบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ ลิตาคิดว่าในช่วงนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่เราจะเก็บสะสมนะคะ เนื่องจากราคาของน้องเนี่ยก็ถือว่าปรับลดลงจากช่วงที่น้องกำลังเป็นกระแสมากๆนะคะ ก็เป็นไม้หนึ่งนะคะที่เป็นต้นที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ สำหรับสกุลฟิโลเดนดรอนนะคะ ก็เป็นสกุลที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ จริงๆแล้วสกุลฟิโลเดนดรอนเนี่ยก็จะกระจายพันธุ์อยู่ในแถบทวีปอเมริกาใต้นะคะ มีทั้งชนิดที่เติบโตเป็นกอ แล้วก็สามารถทอดเลื้อยเนี่ยไปตามต้นไม้ได้ แล้วก็จะมีรูปทรงใบอยู่หลายรูปแบบนะคะ ก็จะมีทั้งใบเรียบ ใบหยัก ใบแฉกนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างในช่วงของแต่ละวัยด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฟิโลเดนดรอนมรกตหยกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของอ่าตัวใบสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเอามาเทียบกันนะคะ ในตัวที่เป็นแบบด่างนะคะ กับตัวที่เป็นแบบเขียวนะคะ ซึ่งตัวฟิโลเดนดรอนเขียวตัวนี้นะคะลิตาก็เลี้ยงมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ก็จะเป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีการขยายพันธุ์ไปแล้วนะคะ หลายรอบเลย ก็เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะสำหรับตัวฟิโลเดนดรอนเขียวค่ะสำหรับพืชที่อยู่ในสกุลฟิโลเดนดรอนนะคะ มีมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวที่เราพอจะคุ้นหูกันอยู่บ้างนะ ซึ่งได้แก่ฟิโลก้านส้ม ฟิโลใบมะละกอ ฟิโลก้ามกุ้ง Pink Princess Red Congo ฟิโลเบอร์กิน ฟิโลซานาโด ฟิโลแบล็คคาร์ดินัล และฟิโลไวโอลินนะคะ ซึ่งจริงๆนะคะมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ ก็ลิตาก็หยิบยกในส่วนที่เราพอจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะคะในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับต้นเบอร์เบิ้ลมาร์คด่าง สำหรับใครที่สนใจนะคะลิตาก็แนะนำเลยนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเก็บที่สุดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Litar Story Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ